เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เราอยู่กับเกมของ Battlefield 5 ในคลิปในวันนี้เราจะมารีวิวปืนของคลาส Assault กันนี่เลยฮะ Selbstlader 1961 เป็นปืนช่วงสงครามโลกครั้งแรก ไม่รู้ว่าผมเนี่ยออกเสียงชื่อปืนถูกหรือเปล่านะ ก็ออกเสียงตาม Google นะ <laughs> โอเค อย่ารอช้าเรามาแต่งปืนดีกว่า ลำดับแรกเนี่ยเริ่มจากการนี่ก่อนเลย กระสุนถึงตัวไวขึ้น 10% และก็ต่อมาครับลดแรงดีดต่อไป ลำดับ 3 เนี่ย อันเนี้ยจำเป็นต้องอัพอย่างยิ่งยวดเลยครับ เพราะว่าจะเห็นผลต่างชัดเจนมากๆ ตอนแรกๆเนี่ยไม่อัพอ่ะยิงอย่างช้าเลยพออัพปุ๊บยิงอย่างไว แล้วก็สุดท้ายครับ เราจะไปต่อที่ยิงแม่นยำขึ้นเมื่อเล็งอยู่กับที่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับการแต่งปืนนะฮะ เอาละครับ เราไปทำสงครามกันดีกว่า let's go เอาล่ะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราเข้าสู่สงครามกันแล้วเรียบร้อย และนี่ก็คือด่านหุบเขามรณะหมายเลข 652 ฮะ ก็คือด่านที่เราเพิ่งเล่นไปตอนที่เล่นเป็น Spitfire นั่นแหละ <laughs> คือมันต้องเอาให้ครบสูตรไง น่านฟ้าอะไรเล่นไปแล้ว ต่อมาก็ภาคพื้นบ้างแล้วกันนะครับ เอาล่ะ เกมเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นครับ ต่อจากนี้ไปเนี่ย เราต้องใช้สติให้มากๆ ด่านนี้มันอันตราย โว้ว ฉวัดเฉวียน ฉวัดเฉวียนจริงเลย <laughs> อาจจะสงสัย ทำได้ไงวะ ผมเองก็ไม่รู้ <laughs> มุมมันได้ เดี๋ยวนะไอ้พวกที่วินเดี๋ยวก่อนนะ โอเค ไป เราจะไปต่อเลยแล้วกันนะครับ มีแฮกหรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ย เดี๋ยวค่อยจับตาดูต่อไปดีกว่า เอาวะ ข้างหน้านู้นฮะ โว้มีคนยิงสวนมาด้วย จุด C เราทหารเข้าน้อยมากครับ เอาจริง เราต้องการคนเข้าให้มากกว่านี้ ถ้าเข้าน้อยผมถอยดีกว่า อยู่ต่อไปยังไงก็ตายแน่นอน ไปหาทางอื่นสู้ฮะ อย่างเช่นข้างๆบริเวณจุด D ผมมีคนคุมปตอด้วยว่ะ สุดยอดมากเพื่อน นายทำดีแล้ว จุด D เรา มีคนอยู่น้อยมากๆครับ ส่วนใหญ่เขาวิ่งชาร์จบริเวณจุด C กัน ก็ผมจะอ้อมเข้าแทงจากตรงกลางดีกว่า ทางนี้มันไปได้ไง เราต้องฉลาดเล่นหน่อยฮะ รู้จักซอกซอยของสงคราม และเราจะเป็นผู้ชนะอย่างแน่นอน มาว่ะ ระวังนะเพื่อน สองตัวแล้วอ่ะ โอ้โห เป็นไง มันดูเหมือนจะง่ายใช่ไหม แต่จริงเนี่ยไม่ง่ายเลยฮะ ฟุกยิงโดน อย่าโผล่มานะ กระสุนเยอะยิงสแปมไปก่อนเผื่อโดน <laughs> มันต้องมีสักดอกที่โดนบ้างอะเอา เฮ้ยข้างหน้าฮะ อุ้ย ร้อยเป้าไม่เล็งเล็งผมคนเดียว โอเคขอบใจมากสหาย กระสุนจะหมดแล้วนี่หว่าเนี่ยเรายิงเพลินเกินไปครับ เรามาช่วยแล้ว กล่องกระสุนอยู่ด้านหน้าเรานี่เอง เอาละลุยต่อสหาย กล่องกระสุนอันนี้มันกล่องพยาบาลโอ้ย นี่กระสุนอยู่นี่ เขายิงกันชงเชงชงเชง เอาละพักพวกไปต่อ เราจะไปพื้นที่แถวจุด A กันฮะ ระวังขวาเพื่อนศัตรูอยู่ขวาเยอะ ขวามันต้องเยอะแน่ๆเลยเนี่ยใช่เซอร์ มีเพื่อนตายตรงหน้าหนึ่งคนครับ หนึ่งตัวได้มาแล้วจะแลบมาอีกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะดักรอไว้ดีกว่า แต่เพื่อนบุกเราก็ต้องบุกตามเพื่อนดิวะ ดีมากเพื่อน เอื้อเพื่อนแตกแล้วถอยดีกว่า <laughs> เห็นคนแตกคือถอยอย่างเดียวแตกสองเลยฮะน่ะ กลับมาตั้งหลักใหม่ก่อนแล้วกันเนอะ หลังเข้าปะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ข้างหน้าก็มีคนนี่ว่ะ SCQ ครับ ช่วยเหลือการฆ่าได้ ระแวงขวามากตอนนี้ ปืนนี่ขึ้นเลเวลเลยทีเดียวเชียว จะไปซ้ายหรือขวาดีอะแผนที่บอกว่าฝ่ายเรากำลังตึงพื้นที่จุดนี้เอาไว้นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะไปเริ่มเข้า B แล้วโอเค เข้า B หลายทางมากๆไปเสริมดีกว่า น่าจะมีโอกาสได้สังหารใครบ้าง ระแวงขวาเหลือเกิน ลุยเลยเพื่อน จุด B จุด B มีการปูสโมกปาระเบิดไปแล้ว มีการยิง flare ด้วยว่ะ flare แตกโอ๊ยโอ๊ยหลังเกือบแตกเหมือนกันตอนนี้ เหมือนเพื่อนเราเรียก supply อะไรบางอย่างหรือเปล่าเอ่ย ข้างบนครับเขายิงปตอใส่อย่างบ้าคลั่งเลย ยิงใส่เครื่องบิน และแล้วฮะฝ่ายเราก็ได้พื้นที่บริเวณจุดนี้มา ยังไงอะ โผล่มาเลย ฉันพร้อมสู้เสมอโอเคไม่โผล่ฮะงั้นเราไปต่อปิดฉากสงครามครั้งนี้กันดีกว่าที่พื้นที่บริเวณจุด A เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หัวแตก เมื่อกี้ผมเห็นมันเหมือนจะบักลอยขึ้นมาหรือเปล่า หรือยังไงไม่รู้อะ วิ่งสาดใส่ปตอเลยเหรอ นายโคตรสดอะเพื่อน เอานะฮะเราเข้าแล้วพื้นที่เสี่ยงภัยที่สุดในโลกนี้ หน้าฐานทัพข้าศึกครับ โอ้โห ไดโจบุ อะไรก็โตใส่มัด <laughs> หัวนี่ลั่นเป็นเม็ดๆเลยแปะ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  ข้างหน้ามีคนเหรอ ออกฝ่ายเรา ตกใจหมด ยิงใครไม่ทราบได้ฮะ คนเต็มห้องเลยนะแต่ทำไมเราเหมือนไม่ค่อยเจอใครวะ อ๋อส่วนใหญ่ต้องกลับไป C แน่ๆเลย การยึดจุดเป็นไงไม่สนเลยฮะเราจะไป พื้นที่ต่อไปแล้ว ผมว่า ข้างหน้าเรานี่อาจจะมีพวกซุ่มอยู่ได้เนี่ย มีความเป็นไปได้สูง หลังแตก มีอีกแน่ๆเลย ระเบิด ปัดระเบิดไปเอาปัดใส่ตัวเอง <laughs> ปัดระเบิดแล้ววิ่งไปหาระเบิดเพื่อ แถวบ้านเรียกว่าอาการโรคกำเริบก็ว่าได้เนี่ย ไม่คิดว่าระเบิดมันจะเด้งใส่หินแล้วก็ปลิวมาหาตัวเราไง เอา ระเบิด ใส่เข้าไปใส่เข้าไป อีกลูกหนึ่งโปะ นี่ด้วย <laughs> เรามันคลังแสงเคลื่อนที่เว้ย เฮ้ย หัวแตกไปดิ เฮ้ยอย่าเอาไม้จิ้มไม้บ้าเอ้ย ที่จะเอาไม้เสียบผีไปจิ้มทหารราบไม่ได้นะ มันไม่เหมาะสมกันโอเคป่ะ เงียบมากฮะ มาจูศูนย์ดีกว่าใครพร้อมระบุเลยเพื่อน ถ้าพร้อมนะสโมคเข้าแล้ว โอ้เย่ มืดตึ๊บเลย จังหวะนี้แผนที่สำคัญมากๆเลยนะฮะ ต้องคอยดูสปอตให้ดี โอ้ หัวแตก เรียกว่ากระบาลล้าวเลยนะจังหวะนี้ <laughs> ไม่รอดดิครับ คือ แฮกทีมเราตอนนี้มันอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยผมพยายามจะหลีกเลี่ยงมันอยู่นะฮะไม่อยากไปแนวรบแนวเดียวกับมันเดี๋ยวเรายิงไม่ทันมันไงประเด็น พยายามเลี่ยงๆอยู่นะฮะ ฝ่ายศัตรูเองก็มีแฮกเหมือนกันนะครับใช่ว่าจะไม่มีนะ เฮ้ย โอ้ย โอ้ เหงื่อตกเลย หนาวหนาวขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์ช่วย ฝ่ายเราพยายามเข้าซีแล้ว request ดีกว่าว่ายังไง ระวังนะเพื่อน ในซีไม่เคยปลอดภัยอะ แบบนี้ไงเรา มันอันตรายมาก เช็คฮะ เคลียร์16 นัดได้อยู่ โอ้โหกว่าจะตายนะ <laughs> หรือว่าเราเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห จังหวะนรกอีกแล้วจังหวะเปลี่ยนปืนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เดินวนเป็นวงกลมเลยครับตอนนี้ ไม่รู้จะไปไหนดีฮะ มั่วไปหมดแล้ว ยังไงก็เข้า E ไว้ก่อนก็แล้วกันนะ จุด E มีคนยังไม่เคลียร์เลย สารภาพเลยว่าคนนี้ผมมองไม่เห็น <laughs> คือถ้ามันไม่ลุกเดี๋ยวผมก็วิ่งเหยียบมันอะ <laughs> โอ้ย โอ้โห ปืนพกยัดหน้าผมมาเลยทีเดียวเชียวขอบคุณมากครับนึกว่าต้องตายอยู่ที่นี่ซะแล้ว กระสุนจะหมดแล้วด้วยเนี่ย ยังมีคน หลงเหลืออยู่หรือเปล่า เหมือนใช่นะจริงๆเพราะว่ายังขึ้นสีแดงอยู่นะฮะ หายเจอสิเพื่อน ข้างหน้าแน่เลย มันต้องอยู่ตรงโขดหินนี่แหละ เพราะว่ามีการตายจาก เพื่อนเรา เอาแล้วนะ เราต้องปกป้องพื้นที่บริเวณจุด E เอาไว้ทหาร ดูทรงแล้วไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่8 นัดพอได้อยู่ ยังมีอีกเหรอ โอเคสวยมากเพื่อนจะฟันซะหน่อยอดเลย มาอีกครับจากจุดดี เดี๋ยวเควสละ แตกหนึ่ง โอ้ย เยอะจัด มาเดี่ยวๆไม่เคยกลัวมาเป็นโขงสารภาพเลยว่ากูตายดีกว่า ข้างหน้ามีคน โหถ้าปืนไม่แรงจริงนี่เราก็สู้เขาไม่ได้เนี่ย เราจะไปเข้าพื้นที่บริเวณจุดนี้นะเพื่อน แต่ก่อนอื่นขอข้ามหมดนั่นแหละโอ้ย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  ปืนกลว่ะปืนกลว่ะ <laughs> ยังมีอีกนี่ว่ะ เดี๋ยวนะ กระสุนหมดตอนนี้เนี่ยนะ พูดจริงปะเนี่ย โอ้ยนึกว่าจะรอดนะครับแต่ก็ไม่รอด เดี๋ยวเราสแปมใส่ยับยับ พื้นที่บริเวณจุดดีเป็นไงบ้างเนี่ยฝ่ายเราพยายามเข้าอยู่ฮะ กากบาทขึ้นเยอะแบบนั้นผมภาวนาว่าไม่อยากให้มีแฮก แต่เมื่อจะมียังไงไม่รู้เนี่ย กากบาทขึ้นเยอะเกินไปอ่ะโคตรเสี่ยงเลยว่ะ จะลองดูแล้วกันวะ มาละ อุ้ย เอาแตกหนึ่ง โอ้ยเขารู้ตำแหน่งของเราแล้ว เอาระเบิดไปกิน มันต้องมีกระเด้งไปโดนใครบ้างเหรอเฮ้ยเฮ้ย มาอีกมาอีก กระสุนหมดโธ่ ขัดใจตลอด ไออาการกระสุนหมดเนี่ย ฝ่ายเราเหมือนจะเริ่มได้ดีแล้วนะครับ ซึ่งโอเคเลย หมดแล้วอะบาซูก้าแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยว นะ ผมไม่เหลือกระสุนแล้วผมถอยดีกว่าว่ะอันตรายเกินไปอะ และไอ้เพื่อนบ้านนี่ก็ไม่ยอมโยนกระสุนให้เราด้วยนะฮะ โยนหน่อยเพื่อนกระสุนต้องการจริงๆ ถ้าไม่โยนก็ต้องไปแบบนี้แหละ นี่ไงล่ะ <laughs> โอ้ยได้ด้วย โอเคหาเก็บเอาข้างหน้าก็ได้วะ ไม่งอละ โอ้ย เรื่อยๆยังได้อยู่เว้ย สมบทบาทจอห์นวิกฮะเอ้ยจอห์นวิกไม่ใช่จอห์นวิก ข้างในเจ็บหนักมากๆบอกได้แค่นี้แหละ หาโอเคไม่เจอสวัสดีเพื่อน นายสบายดีไหม <laughs> ทำไมเรานี่มันอัธยาศัยดีจังเลยวะ ใกล้จบสงครามนะครับ เหลือแค่จุด B จุดเดียวข้าศึกทิ้งระเบิดใส่จุด D เรา อย่างบ้าคลั่งเลยอะ เข้าไปนี่ตายแน่นอน หนักแน่นสมคำล่ำลือปืนใหญ่อังกฤษจริงๆว่ะ อุ้ย ลอยมาเป็นลูกเลย <laughs> เห็นไหมคุณผู้ชมเมื่อกี้ ไม่รู้เท่าไหร่นะฮะ250 500 1000แต่ก็หนักอยู่อะ เอาละกระสุนพร้อม สอดส่องแสวงหาข้าศึกได้เลย ว้าวเชิด ไปฮะหอข้างบนเหรอ เต็มตัวเจอระเบิดได้ โป๊ะ อีกครั้ง ระเบิดมือด้วย ยัดเข้าไป อีกทีหมดแล้วได้ด้วย <laughs> มันต้องได้บ้างแหละ มีอีกไหม อุ้ยหลังแตก โอ้โห หลังเกือบแหกแล้วฮะ ผมนี่ตกใจเลย อู้ ผมว่าเรา เกมน่าจะจบก่อนนะฮะไอ JB2 คงไม่ทันน่ะ ใส่ Sector Tele ก่อนแล้วกันครับ Incoming แล้ว โอ้ตก ดักเอาไว้อะไม่ให้มันออกมา ถ้ามันออกมาเดี๋ยวเราจะซวยกันนะครับ ผมเข้าไปใกล้ก็ไม่ได้นะแต่โดน damage ตัวเองตายนะกระเด็นตกเขาเลย ไปไงเพื่อน เพื่อนก็ไม่กล้าเข้าเหมือนกัน <laughs> เพื่อนบอก มึงทำแบบนี้ใครจะกล้าเข้าวะโอเคเราจะไปพื้นที่อื่นต่อแล้วกันนะครับตอนนี้แฮกมาแล้วฮะก็เยอะด้วยเอาจริง ก็นะ อุ้ย โอ้นั่นไงครับแล้วผมก็เป็นเหยื่อของแฮกจริงด้วยและเกมก็จบฮะไวเหมือนโกหกผมเล่นต่อไม่ไหวจริงๆคุณผู้ชมครับแฮกมาด้วยคืออันดับ1ฝ่ายเราแล้วก็อันดับ1อันดับ2ฝ่ายเขาอะแฮกนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูสกอร์บอกเลยว่าน่าเกลียดมากๆนะครับนี่เลย คือเกมเนี้ยเอาจริงผมตายจากการถูกยิงครั้งเมื่อกี้มาปุ๊บก็จบเลยครับผมไม่ได้เล่นต่อแล้วเพราะว่าเล่นต่อไปยังไงอะแฮกก็ยิงผมแน่นอนอ่ะมันแผนที่มันแคบทางเดินแคบๆนะฮะเดินไปก็เจอแฮกฆ่าก็เลยพอละ <laughs> ก็สำหรับสงครามในวันนี้ของเราเป็นประมาณนี้ละกันคุณผู้ชมครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ผมกับปืนเยอรมันต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ตอนต่อไปครับผมขอบคุณมากครับ